มีคนบอกว่าเคยเจอแม่โบที่งาน BBB ตัวจริงสวยกว่าในคลิปเยอะเลย <laughs> ไม่กล้าทักได้คุณแม่ค่ะทักกันได้เลย คือจริงๆจะบอกว่าในคลิปนะคะมันคือชีวิตจริงมันคือชีวิตสดนะคะแล้วก็กล้องอะเช็ดมั่งไม่เช็ดมั่งแล้วผมก็คือหวีมั่งไม่หวีมั่งอะค่ะคุณแม่ค่ะเพราะฉะนั้นคือใน TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นชีวิตจริงชีวิตเรียลลิตี้ของเรานะคะแต่ว่าเวลาที่แบบไปออกงานออกการอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่ก็หวีผมนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะเนาะแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูเป็นคนขึ้นมานิดนึงปกติคือเป็นคนน้อย <laughs> นะคะแต่พอแบบไปออกงานออกการเป็นคนเยอะขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเจอกันที่ไหนพูดคุยทักทายนะคะสวัสดีอะไรพวกนี้ได้เลยจะดีใจมากๆนะคะโดยเฉพาะแม่ๆที่ TikTok อะที่ทักทายกันนะคะจะดีใจมากๆเพราะว่าคุณแม่ๆทาง TikTok เองอะค่ะเนื่องจากว่าด้วยผู้ติดตามอาจจะเยอะด้วยเนาะบางทีเราอาจจะดูกันไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเจอกันที่ไหนทักได้นะชีวิตจริงกับในคลิปอะค่ะอาจจะไม่เหมือนกันในคลิปอาจจะดูโบ๊ะบ๊ะอาจจะดูแบบไปหวีผมก่อน <laughs> อันนี้คือชีวิตจริงแม่ทำงานทำการเอาเวลาที่ไหนก่อนดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้นะคะ